สวัสดีครับเดอะวอเตอร์ปาร์ครีสอร์ทกาญจนบุรีครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูเรือนแพปกเกล้านะครับ เรือนแพปกเกล้านะครับจะเป็นแพแฝดนะครับประกอบด้วยปกเกล้า1กับปกเกล้า2นะครับเป็น2ห้องแยกออกจากกันอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดประตูเข้าไปดูนะครับ เปิดประตูเข้ามานะครับก็จะเป็นห้องประมาณนี้นะครับ ก็ทางด้านขวาจะเป็นที่นอน5ฟุตนะครับ อันนี้นอนได้ประมาณ2ท่านนะครับ แล้วก็จะคั่นด้วยห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะมีนะครับมีอ่างล้างหน้านะครับมีกระจกนะครับ มีสบู่ยาสระผมนะครับเป็นชักโครกนะครับ แล้วก็มีฝักบัวนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มีพัดลมนะครับสำหรับบางท่านนะครับลูกค้าบางท่านที่ไม่ชอบการเปิดแอร์นะครับสามารถใช้พัดลมได้นะครับ ถ้าชอบเปิดแอร์นะครับนี่มีแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ มีโทรทัศน์นะครับมีทีวีนะครับทีวีจานดาวเทียมนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นที่นอน6ฟุตนะครับวางเรียงกันนะครับ3อันนะครับ ก็จะนอนได้ประมาณ6ท่านนะครับ จะเป็นที่นอนหนาๆอย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับ นอนสบายมากนะครับ จะมีผ้าห่มนะครับผ้าเช็ดตัวนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ด้านนู้นเป็นแอร์นะครับ จะมีโต๊ะมีกระจกนะครับ หน้าห้องจะมีโต๊ะนั่งดื่มนั่งสังสรรค์นะครับสามารถนั่งดื่มนั่งสังสรรค์กันที่ห้องได้นะครับหน้าห้องนะครับ ก็ จะมี พอดีวันนี้นะครับห้องนี้นะครับมีลูกค้าเข้าพัก7ท่านนะครับ ก็จะได้น้ำนะครับ7ขวดนะครับมีแก้วนะครับมีกระติกน้ำนะครับข้างในมีน้ำแข็งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ฟรีนะครับ ถ้าไม่พอสามารถซื้อได้นะครับเรามีร้านค้าอยู่นะครับ พวกน้ำแข็งเครื่องดื่มนะครับมีจำหน่ายนะครับ แล้วก็ ทุก หน้าห้องนะครับก็จะมีสวนน้ำนะครับสามารถโดดลงเล่นได้เลยนะครับ ต้องใส่เสื้อชูชีพอยู่นะครับต้องใส่เสื้อชูชีพนะครับ เสื้อชูชีพอยู่ที่หลังห้องแล้วนะครับทุกห้องมีเสื้อชูชีพนะครับ เสื้อชูชีพครบสำหรับทุกท่านเลยนะครับน้ำใสๆเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับสำหรับ ลูกค้าไม่เกิน8ท่านนะครับจะได้ประมาณนี้นะครับ ห้องจะประมาณนี้นะครับ จะเป็น1ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นประตูนะครับกั้นอยู่นะครับ ระหว่างปกเกล้า1กับปกเกล้า2นะครับถ้าลูกค้ามา10กว่าท่านขึ้นไปเนี่ยจะได้ทั้งหลังเลยนะครับถ้าได้ทั้งหลังเนี่ยตรงนี้สามารถเปิดได้นะครับ ตรงนี้เปิดได้ตรงนี้จะล็อกได้ถ้ามาคนละกลุ่มกันตรงนี้ล็อกได้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้ามากลุ่มเดียวกันนะครับตรงนี้เปิดได้นะครับ เปิดได้นะครับ นี่เราก็เปิดประตูเปิด สองห้องนี้ก็จะเดินหากันได้นะครับ นี่ครับ อันนี้นี่ในกรณีที่ ถ้ามาเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ ถ้า10กว่าท่านนะครับก็จะเป็น2ห้อง ภายในห้องเหมือนกันนะครับภายในห้องเหมือนกันนะครับ ทุกห้องก็เป็นห้องแอร์เหมือนกันนะครับทุกห้องก็มีสวนน้ำหน้าห้องเหมือนกันนะครับ ก็จะมี น้ำแข็งนะครับ วางไว้ที่หน้าห้องนะครับโดดเล่นน้ำได้นะครับ โอเค ก็ วันนี้คงพอเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ เรือนแพวีดีโอแนะนำนะครับเรือนแพปกเกล้านะครับ ว่าเรือ